ถ้าเกิดจะถามว่าประเทศไหนที่สร้างหนังผีหรือว่าเล่าเรื่องสยองขวัญได้น่ากลัวไม่แพ้คนไทย อาจจะหาได้ค่อนข้างยากสักหน่อย แต่ว่าประเทศแรกเลยที่หลายๆคนคงจะต้องนึกถึง นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น และที่สำคัญญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีวิดีโอถ่ายติดผีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยคัดมา7วิดีโอถ่ายติดผีของญี่ปุ่น ที่ดูแล้วหลอนจนคุณนั้นอาจจะนอนไม่หลับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนั้น อย่าลืมปิดไฟ เปิดเสียงดังๆ แล้วก็อย่าลืมหันไปเช็คดูข้างหลังด้วยว่า คุณนั้นดูอยู่คนเดียวหรือเปล่า วิดีโอนี้เป็นเด็กผู้หญิงพาเพื่อนขึ้นมาดูบนดาดฟ้าของตึก เสร็จแล้วถามเพื่อนเธอว่าเป็นยังไงบ้างสวยไหม ซึ่งเพื่อนของเธอก็ตอบไปตามปกติว่าสวยดี แล้วสักพักเด็กผู้หญิงอีกคนก็เริ่มถ่ายรูปวิวรอบๆข้าง เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีสิ่งที่ไม่ปกติเกิดขึ้น
これうちの屋上。どうどう？意外と、あれ、いいでしょ？いいの撮れた。撮りすぎじゃね？それがいいかも。見た今の。
คราวนี้ลองมาดูอีกครั้งช้าๆ สำหรับวิดีโอนี้ไม่ได้มีเนื้อหาหรือรายละเอียดอะไรประกอบมาด้วย แต่ดูแล้วคาดว่าน่าจะเป็นผีผู้หญิงที่เคยมาฆ่าตัวตายบนดาดฟ้าของตึกนี้ ซึ่งถ้าวิดีโอนี้เป็นของปลอมก็คงต้องใช้ CGI ทำ ซึ่งก็คงต้องถือได้ว่าทำได้ค่อนข้างที่จะเหมือนมาก วิดีโออันนี้ทั้งหน้าและเสียงของคนที่พูดนั้นจะถูกเซ็นเซอร์เอาไว้ เพราะว่าวิดีโอนี้ถูกส่งเข้าไปที่สถานีโทรทัศน์ของญี่ปุ่น แต่ว่าไม่ได้ถูกนำมาออกอากาศ ซึ่งเนื้อหาข้างในคลิปก็จะเป็นเด็ก2คนที่เข้ามาสำรวจบ้านร้าง แต่ว่าหลังจากสำรวจไปได้สักพัก ทั้งสองคนนี้ก็ได้ถ่ายติดหน้าผีไว้โดยที่ไม่รู้ตัว
下に落っこったのをすげえこれテレビ局に送ってたわ。俺が化けてみたいな。すげえ葉っぱ生えてるね、これ。うわ、すげえな。T3 とか書いてある。この辺り。練習場だけど。
ลองมาดูอีกครั้งช้าๆ คราวนี้จะปรับภาพให้มันดูชัดขึ้น ถ้าดูจากหน้าของวิญญาณที่ติดเข้ามาในกล้อง ดูๆไปมันก็จะคล้ายๆกับตุ๊กตาโอคิคุ ซึ่งโอคิคุนั้นเป็นตุ๊กตาผีในตำนานเรื่องจริงของญี่ปุ่น และมันเป็นตุ๊กตาที่ผมยาวเองได้ เชื่อกันว่าวิญญาณของน้องสาวเจ้าของตุ๊กตานั้นเข้ามาสิงที่ตุ๊กตาโอคิคุนี้ ซึ่งในปัจจุบันตุ๊กตาตัวนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่วัดของญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าโผล่มาที่บ้านร้างแห่งนี้ได้ยังไง สำหรับวิดีโอนี้ไม่ได้มีข้อมูลมาด้วยว่าถ่ายที่ไหนถ่ายเมื่อไหร่ แต่ดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นวิดีโอที่ถูกบันทึกเอาไว้ตอนที่พ่อแม่มาดูการแสดงของลูกในวันที่ผู้ปกครองมาเยี่ยมชมโรงเรียน แต่ทว่าหลังจากการแสดงของเด็กๆจบนั้น อยู่ดีๆกล้องก็ถ่ายติดภาพวิญญาณท่ามกลางเด็กทั้งหลาย ลองดูนะฮะว่าคุณจะสังเกตเห็นไหม ลองดูช้าๆอีกครั้งนะครับ จะเห็นวิญญาณของเด็กที่ไม่ได้ถูกรับเชิญมาด้วย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผีของเด็กที่อยากจะมาแสดงโชว์ผู้ปกครองด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือมันหลอนได้อย่างน่าขนลุกเลยทีเดียว วิดีโอนี้จะเป็นผู้ชายสองคนเข้ามาสำรวจบ้านร้างตอนกลางคืน แต่ว่าสิ่งที่หลอนจนน่าสยองขวัญของบ้านหลังนี้ก็คือ มันจะมีศาลเจ้าร้างประดับไว้อยู่เต็มไปหมด แล้วไม่ใช่แค่นั้น มันยังมีตุ๊กตาแบบที่ชวนสยองขวัญกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด แล้วมันก็ดูท่าทางเหมือนกับว่าจะขยับได้เองด้วยนะแต่เหตุการณ์ที่ช็อกและหลอนที่สุดนั่นก็คือ อยู่ดีๆตอนที่กล้องมันหยุดเบลอนั้น ข้างบนเพดานมันจะมีหน้าของวิญญาณผีโผล่ออกมา แล้วก่อนที่วิดีโอมันจะจบไปนั้น อยู่ดีๆก็จะมีเสียงเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ฉันเหงาและอ้างว้างเหลือเกิน
下、これ仏、いや、これ仏壇。
これこれ仏壇でしょ。
うん。上、上、上。
神棚人形ね。見まくってたもんね。
え、何を？
いや、この人形たちを。
え、いや、全然見てないよ。
ああ、そう。
うん。帰るか。寒いし。
ดูๆไปแล้วก็เหมือนกับว่าเด็กสองคนนี้จะมัวสนใจแต่ตุ๊กตาที่ขยับเองได้นะ เลยไม่ทันสังเกตว่ามีผีโผล่มาจากตรงเพดาน ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นผีวิญญาณของเจ้าของบ้านคนเก่าเขาหรือเปล่า ในวิดีโอนี้จะเป็นผู้ชายกับผู้หญิง2คนมาเล่นเกมพิสูจน์ความกล้ากันตอนกลางคืนแล้วถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ และในวิดีโอจะเริ่มต้นจากการที่ผู้หญิงแนะนำตัวเองหน้ากล้อง โดยเธอนั้นพูดว่าสวัสดีทุกๆคนฉันชื่อคาโอริสุดะวันนี้พวกเรามากันที่โรงเรียนยากุสุกินะเพื่อที่จะเล่นเกมพิสูจน์ความกล้ากันและจะเริ่มต้นจากการที่ฉันไปคนแรก หลังจากที่เธอเดินเข้าไปในโรงเรียนได้สักพักเธอก็เริ่มต้นอธิบายว่าภารกิจของเธอนั้นจะต้องเข้าไปในห้องเรียนห้องหนึ่งที่มีตุ๊กตาวางเอาไว้และสักพักพอหญิงสาวคนนี้เข้าไปถึงข้างในห้องเรียนเธอก็พบกับตุ๊กตาท่าทางโคตรหลอนตัวหนึ่งวางไว้อยู่ข้างๆกับเตียงเสร็จแล้วอยู่ดีๆเธอก็ร้องกรี๊ดเสียงดังขึ้นมาแล้วด้วยความตกใจนั้นเธอได้ทำกล้องตกไปที่พื้นหลังจากนั้นเธอก็รีบวิ่งกลับไปหาตากล้องอีกคนหนึ่งหลังจากนั้นตากล้องเพื่อนของเธอก็ได้เดินขึ้นไปข้างบนเพื่อจะเก็บกล้องที่ตกพื้นเอาไว้พอเขาเดินขึ้นไปถึงข้างบนนั้นตรงโถงทางเดินเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครรู้แต่ว่าหน้าของเธอนั้นมีบางอย่างผิดปกติแน่นอนคุณลองสังเกตหน้าของเธอดีๆ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้หญิงคนแรกที่ตกใจนั้นตกใจจากตุ๊กตาที่อยู่ในห้องเรียนหรือว่าตกใจหน้าของผีผู้หญิงที่ไม่มีลูกตาคนนี้กันแน่ วิดีโออันนี้จะเป็นผู้ประกาศข่าวมารายงานข่าวอยู่ตรงริมถนน ซึ่งจะเป็นรายงานจากที่เกิดเหตุตรงบ้านที่อยู่หลังนักข่าว โดยบ้านหลังนี้ได้เกิดคดีฆาตกรรมที่คนร้ายได้บุกเข้ามาฆ่าผู้หญิงท้องที่อยู่ในบ้านนี้ ซึ่งผู้ประกาศข่าวนั้นก็จะพูดรายงานข่าวประมาณว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ดำมืด เพราะว่ายังไม่มีเบาะแสหรือความคืบหน้าใดๆในคดี ทั้งๆที่บ้านที่อยู่รอบข้างนั้นก็มีผู้คนอยู่อาศัยอยู่เต็มไปหมด ทางตำรวจนั้นทำอะไรอยู่ แต่ว่าพอผู้ประกาศข่าวพูดจบ อยู่ดีๆเธอก็เป็นลมฟุบลงไป แต่ว่าร่างของเธอถูก teleport warp ไปไกลเป็น10 เมตร
痛ましい被害まで出てしまいました。家族で住む人々の多いこの閑静な住宅街を暗い雰囲気が包んでいます。一体この事件はいつまで人々に不安を与え続けるのでしょうか。警察には一日も早い。
แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวจริงๆไม่ใช่นักข่าวฟุบลงไป บางคนอาจจะยังไม่ได้สังเกตเห็นว่าสิ่งที่มันหลอนจริงๆนั้น มันเกิดขึ้นตรง background ข้างหลังนักข่าว ถ้าเรามองไปที่หน้าต่างข้างในบ้านหลังที่เกิดเหตุ จะสังเกตเห็นหน้าผีผู้หญิงขยับตัวไปมาอยู่ ซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอาจจะเป็นผีตายทั้งกลมไม่อยากให้มาทำข่าวที่บ้านหลังนี้หรือเปล่า จากทั้งหมด 7 วิดีโอ คลิปนี้น่าจะเป็นวิดีโอที่น่ากลัวที่สุดแล้ว ในวิดีโอจะเป็นคนเดินถือกล้องถ่าย ให้ภาพที่ออกมาเป็น point of view ของคนที่ถ่าย โดยถ่ายข้างในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง สักพักพอถึงตอนที่เขาเดินขึ้นบันได อยู่ดีๆเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วลองดูดีๆนะฮะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไป ตอนที่ดูรอบแรกนี่ตกใจแทบจะตกเก้าอี้เลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้ถ่ายติดผีของจริงหรือว่าตัดภาพ footage จากในหนังมา เพราะว่าทั้งลักษณะของคอตอนที่เดินกับความเร็วตอนเข้าประชิดตัวนี่คือดูยังไงก็ไม่ใช่คนแน่นอน แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ยังไงมันก็เป็นวิดีโอที่ดูแล้วหลอนจนนอนไม่หลับแน่นอน และนี่ก็เป็นทั้งหมด 7 วิดีโอถ่ายติดผีของญี่ปุ่น ดูแล้วน่ากลัวไหมฮะ ถ้าเกิดว่าน่ากลัวก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมหันไปดูข้างหลังด้วยล่ะ ว่ามีใครมานั่งดูอยู่ด้วยหรือเปล่า